มาอีกแล้วครับหอยนางรมสดเมืองมาลิทครับยอดเลยฮะผมเคยซื้อตัวละผ่านจานนะบางทีก็แปดแปดพันนะที่เขาใส่เลยก็คือบแปดร้อยก็ไม่กินนะยี่สิบบาท ได้ก็ได้ไงก็นี่พามาซื้อไงไม่เดี๋ยวเราซื้อแล้วมันจะมีเครื่องเคียงต่างหากเอาที่ร้านอันนี้ยี่สิบบาทคุท้มบุบเบอร์เลยะฮะนี่ครับโอ้แกะงแบบนี้เลยมาดูวิธีการแกะนะฮะนี่ครับโอ้ยแกะไม่ยากนะอ๋อเก่งมากเลย เาจะสดเลยนะครับตัวละยี่สิบบาทนะครับนี่ครับโอเคดูดูว่าเขาแกะน,นะนี่ครับนี่ครับโอ้ดูเนื้อก่อนเนื้อแน่นเต็มเลยฮะนี่ครับหวานมากนะฮะกินปกตินนะสุดยอดเลยแบบนี้นี่ดูเปลือกก่อนนะโอ้เปลือกกองเลยนะใหญ่มากนะนี่นิ้วคนนะเนี่ยดูนิ้วก่อนนะครับดูนิ้วก่อน,น,น,อนไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่พเอางี้ เวลาเวลาซื้อแนะนำนะอย่าเอาเปลือกออกเพราะว่าเวลาเสิร์ฟมันจะสวยพี่สาวตัวเนื้อได้ถูกนิดเดียวเอาเอาไปครึ่งเปลือกอะขายรูปให้เขาดูได้ด้วยอ่าแต่เรื่องนี้เขาไม่ซื้อแน่ไม่ใหญ่ไปใช่ไหมไม่ใช่ไปให่เป็นเห็ดสภาพแล้วมันดูไม่ไม่สะอาดอ๋อไม่ถ่ายเปนตัวแหานเราไป่ถ่ายใช่ใช่ใช่ก็คือมันจะเวลาซื้อมันจะอีกแบบนึงแม่ยังามึงเลือกดิผมซื้อไปกินประจำสะอาดไม่มีปัญหากินได้ผมกินประจำ ตัวนี้น้อกมาีอขึ้นเอตอก็ตัวนี้ก็ดีถ้าเป็นบันเราก็ตัวละถ้าหัวหินนี่ใช่ครับตัวเท่าไหร่แบาทนะฮะยี่สิบบาทนะตัวนีัวนี้อาชีได้ชีได้ราก็ดียเตเนี่ยดนีเาหยิบมาเลนีเาเ อ่าเดี๋ยวเขาเลือกให้ตัวใหญ่ครับเ่ใเอาเลือกเป็นนะเลือกเป็นชี้เลยเลือกเป็นชี้เลยชี้เลยี้เยตัวนี้ก็ดีไม่เป็นไรเราสุดเดือดแต่หมด ไซนี้เท่าไหร่ไซนี้เท่าไหร่ไซนี้สิบห้าบาทเนี่ยนี่คือสิบสองบาท ที่ติดตามชมวิับโนีโจบทวิชเนะครับหอยแมงผู้เมืองมาลิกะบุมสุดยอดครับ